สวัสดีครับ วันนี้เรามาตั้งวันตั้งเวลาเองในเครื่อง OnePlus 2 Lite กัน อาจจะมีคำถามตามมาว่าเอ๊ะโทรศัพท์ในเครื่องเราวันเวลามันไม่เห็นตรงเลยจะทำให้มันตรงได้ยังไงอันนี้เดี๋ยวค่อยๆว่าไปกันแล้วกัน เราไปตั้งวันเวลาเองก่อนนะจะตั้งวันเวลาเองทำยังไง มันจะดีเหรอพี่จะผิดเพี้ยนไหมเนี่ยบางคนมีถามว่าอย่างนี้มาเราก็เข้าไปตั้งค่าสิหลังจากนั้นก็เลื่อนลงไปข้างล่างสุดโดยปัดนิ้วขึ้นไปข้างบนพี่นะแล้วพี่ก็ไปเลือกคำว่าการตั้งค่าระบบกดลงไปในนี้มันจะมีเรื่องวันและเวลาเห็นไหมกดลงไปในวันและเวลา ในนี้เนี่ยมันจะมีให้คุณเลือก อันแรกเนี่ยมันเป็นแบบ24ชั่วโมง24ชั่วโมงคืออะไรคือเลยเที่ยงไปแล้วมันจะเป็น13นาฬิกา14นาฬิกา15นาฬิกาคือบ่าย3อะไรอย่างเงี้ยนะ แต่พี่ไม่ชอบพี่อยากให้เป็นแค่เป็น PM AM ประเภทแบบ12แล้วก็เริ่ม1ใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะประเภท1 PM show อะไร <laughs> ช่วงบ่ายอะไรเงี้ยมันก็จะเป็น1 PM อะไรอย่างนี้พี่ก็มันก็ปิดได้พี่ก็ปิดหัวข้อแรกนี้เลยปิดปั๊บเนี่ยมันจะกลายเป็นรูปแบบ12ชั่วโมงนะแบบ มันเป็นเลข12ชั่วโมง มันจะเป็นคำว่าหลังเที่ยงเห็นไหมมันจะเขียนคำว่าหลังเที่ยงโอเคแล้วข้างล่างก็คือการตั้งเวลาอัตโนมัติถ้าคุณไม่อยาก อะไรไม่อยากให้ได้เวลาอย่างที่มันเป็นอยู่อยากจะเปลี่ยนเวลานะทำไงนะนอกจากเปลี่ยนให้เป็น12ชั่วโมงแล้วตอนนี้ เห็นไหมมันจะเป็นคำว่าหลังเที่ยงแล้วก็เป็นเลข2เนาะมันไม่ใช่เลขบ่าย ไม่ใช่บ่าย2นะเราลองเปิด24ชั่วโมงขึ้นมามันก็จะเป็น14นาฬิกาเหมือนเดิมอย่างนี้นะอันนี้แล้วแต่สมมุติเราปิดแล้วเราอยากตั้งเวลาเองก็มาปิดหัวข้อเนี่ยตั้งเวลาอัตโนมัติปิดลงไปตรงนี้มันจะมีให้คุณตั้ง แม้กระทั่งวันด้วยนะคุณจะตั้งวันไหนล่ะกดลงไปเนี่ยคุณตั้งได้เลยคุณจะตั้งเอาปีไหนคุณก็เลื่อนเนี่ยเอานิ้วคุณเนี่ยนะกดแช่แล้วก็เลื่อนเนี่ยมันเลื่อนได้นะพี่นะสมมุติเราเปลี่ยนไปปี24เลยนะพี่นะแล้วก็เป็นวันที่อะไรก็ไม่รู้ว่าเลื่อนไปเรื่อยเปื่อยเลยนะพี่นะ สถานการณ์สมมุตินะพี่แล้วเราก็ตั้งเวลา มากดตรงคำว่าเวลาเนี่ยกดลงไปจึ๊ก มันก็จะคุณเลื่อนเหมือนกัน ตรงนี้เราเลื่อนเป็นอะไร7ชั่วโมง7นาทีเป็นวัน PM AM ช่างมันมั่วเลย <laughs> ตรงนี้คุณสามารถมาเลื่อนเองได้คุณอยากจะตั้งแบบไหนก็ได้บางคนบอกว่าอยากให้นาฬิกาบนหน้าจอตัวเองมันเร็วกว่าเวลาปกติคุณก็มาตั้งตรงนี้ได้นะพี่นะคุณจะเร็วกี่นาทีคุณก็เลื่อนเอาก็แล้วกันนะสมมติดาวนะ สมมติสถานการณ์ตรงนี้เสร็จแล้ว มีเขตอัตโนมัติไม่ปิดไปเลยเขตอัตโนมัติไม่มีเขตเลยนะไม่มีเขตเวลามั่วสนิทใจเลย โอ้ยเดี๋ยวไปไหนแล้วเนี่ย เอาไปใหญ่แล้วอุ้ยเอาเอ้ยเดี๋ยวเอาโอ้ โอเคเอา24ก็พออ่ะ24ไม่ให้จะให้25เว้ยอ่ะแล้วเราก็อดไปข้างนอก ก็จะเห็นว่าเวลาเนี่ยมันเปลี่ยนไปหมดเห็นไหมตรงเนี้ยมันเปลี่ยนไปเลยตามที่คุณตั้งคุณอยากจะตั้งอะไรก็ได้วันพฤหัสที่14เดือน3ปี24นี่ไม่ใช่ละมั่วใหญ่ละถ้าเกิดเวลาของคุณมั่วแบบนี้คุณจะไปแก้ไขยังไงอันนี้สอนเรื่องตั้งแล้วใช่ไหมจะไปแก้ไขยังไงแก้ไขยังไงก็เข้าไปในตั้งค่าเหมือนเดิมแล้วพี่เหมือนเดิมเลยนะแล้วก็ไปเลือกตรงคำว่าการตั้งค่าระบบตรงนี้นี่กดขึ้นไป แล้วก็ไปเรื่องวันและเวลาเหมือนเดิมเข้าไปแล้วคุณก็ไปเปิดระบบให้มันเป็นแบบอัตโนมัติขึ้นมาแค่นั้นเอง ทุกอย่างมันก็จะกลับมาเหมือนเดิมแต่ว่าไม่เหมือนเดิมเพราะมันไม่เป็น14มันไม่เป็น24ชั่วโมงเอาเป็น24ชั่วโมงด้วยก็เปิดฟังก์ชันนี้ขึ้นมาแล้วก็ตั้งเหตุเวลาอัตโนมัติไปซะด้วยเลยเราจะได้รู้ว่า เราอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยของโลกมันจะได้ เขาเรียกอะไรอ่ะมันไม่ผิดเพี้ยนโซนเวลานะเพราะเราอยู่ในโซนเวลาไหนมันก็จะตั้งให้เรา โดยอัตโนมัติก็ เปิดให้เหมือนเดิมขึ้นมา3ฟังก์ชันมันก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมแม้คุณจะตั้งมั่วแค่ไหนก็ตามแต่ถ้าคุณเปิดฟังก์ชัน auto ขึ้นมามันก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมนั่นแหละอันนี้ก็เอามาฝากกันสำหรับการตั้งเวลาเองและทำให้มันกลับไปเป็นเหมือนเดิมทำยังไงในเครื่อง OnePlus 2 Lite แล้วค่อยเจอกันในคลิป ต่อไป ขอบคุณครับ